สวัสดีครับ changhai channel ครับ ช่องสำหรับคนเลี้ยงช้างนะครับ เช้านี้เรามา พบกับสีดอข้ามแดน กันแบบเต็มๆครับผูกอยู่ข้างบ้านที่โล่งครับ กำลังจะลงยะลาแล้วครับลงปัตตานีแล้วครับ ครับ เอ่อของน้าชายครับตอนนี้อยู่ที่พังงาครับของน้าชายนะครับ ใหญ่สูงครับใหญ่สูงมากจริงๆนะครับเนี่ยของจริงของแท้ครับ นะครับ ดูครับรูปแบบเต็มๆลำตัวครับ ลำตัวครับ ดูครับคาง คนสูงร้อยประมาณหกสิบห้าสิบกว่าๆนี่คือเดินผ่านใต้คางไม่ต้องก้มหัวเลยครับนะครับรอดได้สบายครับ สูงใหญ่มากๆครับ หนักห้าตันน่าจะห้าตันติดนะครับช้างอายุประมาณ สามสิบไม่ถึงครับ นะครับพ่อพันธุ์ ทุกคน เซียนช้างเขารู้จักดีครับวงการช้างเขารู้จักดีครับ พ่อพันธุ์ อันดับต้นๆของเมืองสุรินทร์ครับ นะครับตอนนี้มีทายาทอยู่ หกเจ็ดเชือกครับพลายทองพูนนะครับ ที่อยู่สุราษฎร์นะครับ ก็ลูกของสีดอข้ามแดนครับหน้าตาคล้ายๆกันไหมครับนะครับ นะครับแล้วก็ได้ลงมาอยู่ภูเก็ตแฟนตาซีสักพักใหญ่ครับ แล้วก็ น้าชายก็ไป ซื้อต่อมาจากภูเก็ตแฟนตาซีครับ ตอนนี้ก็แก่แล้วครับแก่นะครับ อายุน้าก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบกว่าจะเจ็ดสิบแล้วครับ แล้วก็ ควานก็หายากครับ ตอนนี้ก็กำลัง ตัดก็ตัดสินใจนะครับให้ ในทีมงานนะครับในทีมงานสาย ของพวกเราครับ ไปอยู่ยะลาปัตตานีครับนะครับไปเลี้ยงอยู่ แบบวิถีชีวิตของภาคใต้ สามจังหวัดชายแดนครับ ก็พยายามรักษาไว้นะครับรักษาไว้สืบทอดกันไว้นะครับ ดูครับความสูงความใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆครับสูงจริงๆครับ สามเมตรกว่าครับไม่ต่ำกว่าสามเมตรยี่ครับ ก็เปรียวก็น่าจะอยู่ สูงกว่า สีดอทำใจเมืองสุรินทร์นะครับที่ช้างที่สูงยาวครับ ที่ว่าเป็นน้อง เป็นพี่น้องกับ พ่อใหญ่ ผายทองใบครับ นะครับ แต่อันนี้ จะหุ่นจะหล่อนะครับหล่อสูงยาวสมส่วนหมดครับหล่อมากครับ หล่อติดเกรดนะครับ หล่อไม่ บรรยะบรรยังเลยนะครับ เห็นนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการนะครับสุดยอดครับ น้ำลายไหลแล้วครับ หน้าหวานครับ ก็เดิมๆอยู่สุรินทร์ก็จะอยู่ในกลุ่มของ สุภชัยมะลิงามครับพลายแบงค์ตอนนี้นะครับก็ลองไปเสิร์ชประวัติได้นะครับ เอฟ ซี ครับลองแชทไปถามพลายแบงค์นะครับ ลอง โทรไปหาพี่บูนะครับถ้าสนใจอยากรู้ประวัติอยากศึกษา ช้างนะครับ ช้างเชือกนี้เมื่อก่อนอยู่กับสุภชัยมะลิงามครับพลายแบงค์ตอนนี้ครับนะครับ ที่ ไอเสียบูที่ตอนนี้ที่ เอาพังเบนซ์ ไปเลี้ยงนะครับอยู่ตอนนี้นะครับ ลองเสิร์ชถามได้นะครับประวัติความเป็นมาเป็นยังไงเกี่ยวกับช้างเชือกนี้ครับนั่นแหละครับของจริงของแท้ครับ ใหญ่จริงครับสวยรอด้วย ดูยิ่งดู ยิ่ง ชวนให้เชยชมครับ ก็อีกไม่นานก็ จะไปเป็น หนุ่มยะลาปัตตานีครับ ครับ ก็ไปอยู่ที่นู่นก็สบายเช่นกันครับมีควานอะไรดูแลครับเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ ครับคนดูแลคือเราคัดสรรช้างที่ให้ไปที่อยู่สบาย ครับ ไม่ใช่ไปอยู่แล้ว มีปัญหาไม่มีควานดูแลนะครับเลี้ยงช้าง ไม่ถูกวิธีช้างกินไม่อิ่มนะครับ ก็ไม่ได้ครับเลือกที่จะให้เขาไปอยู่ที่สบายครับนะครับ ดูครับลำตัวข้างเห็นกันเต็มๆครับครับ ยืนหล่อให้เห็นกันเต็มๆนะครับ สุดยอดครับสุดยอดช้างอีกเชือกของประเทศไทยครับ นัมเบอร์วันแล้วครับเดี๋ยวไปอยู่แล้ว เราก็ได้ชม สีดอข้ามแดนได้โชว์ความยิ่งใหญ่ในสามจังหวัดชายแดนครับงานแห่ต่างๆนะครับก็จาก Facebook อะไรครับ ได้เห็นกันแน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ โอเคครับเช้านี้กับสีดอข้ามแดนครับ Changhai Channel ครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.